เฮ้ย แรงแรงแรงบายบาย ไปแล้ว เอส อาร์ แม่ไม่รวยหรอก
วี ไอ พี ละสิ
อ่ารถมารับแล้ว ไปเดิน
นิ่งๆนะนั่งนิ่งๆนะ
น้องปุณไปไหนครับวันนี้ น้องปุณจะไปไหนครับ
จะไปเดินล้อครับ
เดินเหรอ
ดู เอส อาร์ หน่อยใคร เอส อาร์ หน่อยข้างหลัง
ยาดานั่งหลังบ่ ไป แล้ว ดีใจไหมมาแล้ว
ดีใจครับ
เอส อาร์ อยากมาคาเฟ่เครื่องบินนะครับ นี่ โอ้โห
ของจริงใหญ่กว่านี้
เหมือนของจริงไหมเอดา
ไม่ค่อยเหมือน เท่าไหร่ครับ
ของจริงเล็กหรือใหญ่กว่านี้
มันใหญ่เกินกว่านี้ครับ
เหรอ
ใหญ่มาก
อ๋อ ถึงแล้วลูก อ๋อ นี่เขามีรถอันนี้ให้ขับด้วย นี่นะครับ เข้ามาจอดรถด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีรถกอล์ฟนะครับ เข้ามาส่งที่ คาเฟ่เครื่องบินนะครับ ด้านใน
เป็นแพ็กสี่คนแปดร้อยบาทค่ะ
เลือกได้
ของเอสอาร์อายุสิบเอ็ดปี แต่ว่าบ่ได้ฟรีบ่ได้ขนม แต่ไปซื้อข้างบนบ่
ซื้อข้างบนเหรอ
เอเอดาเลเซียบ่
คือไปสั่งถ้าอยากจะสั่งเพิ่มก็คือไปสั่งเพิ่มได้หมดเลย
บ่
ครับ
สองร้อยนี้ได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้วขนมเค้กหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้คือสองร้อยอันนี้จะเป็นกิจกรรมเสริมคือเล่นรถไฟฟ้าฟรีค่ะ เครื่องดื่มกับขนมสามารถที่จะเลือกเมนูได้ด้วยนะคะ เลือกจากคู่ได้เลย
อันนี้ สรุปเด็ก
ฟรีแต่ไม่ได้เครื่องดื่ม
เด็กฟรี
แต่ไม่ได้เครื่อง
ไม่ได้ไม่
อ๋อ
เด็กฟรีแต่น้องไม่ได้เครื่องดื่มไม่ได้ขนม
ได้ขนมกับเครื่องดื่ม ขนมมันจะได้แต่เพราะที่มีบัตร
อ๋อครับ อายุอายุเท่าไหร่ครับฟรีถึง
อายุสิบสอง ปีขึ้นไปค่ะถึงจะได้จ่ายราคา สองร้อยบาทผู้ใหญ่
อ๋อครับผม
ตัวเลยอีอีอีไก
สายบัวเด้อ
ไปขี่รถก่อนไหม
<laughs>
อ๋อไปขี่รถก่อน
โอเคไหนดูบัตรดิ
ไปขี่รถก่อนไหม
นี่นะครับ
อ๋อ
หรือว่ากินก่อนค่อยมาขี่รถ
ผู้ใหญ่ นะครับหรือว่า สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ ต้อง มาซื้อบัตร คนละสองร้อยบาทนะครับ บัตรนี้สามารถแลกอะไรได้บ้างครับ
แลกเครื่องดื่มหนึ่งแก้วขนมเค้กหนึ่งชิ้นค่ะ
อืม เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว
ก็คือเครื่องดื่มเมนูไหนก็ได้ ขนมเค้กก็มีให้เลือกด้านบนค่ะ
ขนมเค้กหนึ่งชิ้นนะครับ เครื่องดื่มก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค
เอสอาร์อยากขี่รถก่อนแบบ
อ่ะ
ไป ไปไปขี่รถก่อน
เอาไป
ไม่ลงทางนี้
เอาไปขี่รถก่อนเหรอ
หนูต้องให้ป้าขับแล้วหนูนั่งโอเคไหม
เอไลไปไหนครับ
ขี่รถไฟฟ้าครับ
เขาเป็นกฎระเบียบเขา
ขี่รถไฟฟ้า
ใช่ไปกดละกฎระเบียบ
ขอขับได้ไหม
ถ้างงแงก็กลับไง
นี่เขาห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบสาม
นี่ไง
ปีครับ เห็นไหมนี่
เอสไอพีเอสไอก็ขับไม่ได้
เอดาต้องต้องนั่งพ่อต้องขับ เพราะว่า เขาบ่ให้อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีขับ นี่จำกัดเวลาไหมครับพี่
สามรอบ
อ๋อ บัตรหนึ่งสามรอบ สามรอบนี่คือรอบนี่ครับ อ๋อ
ขับแค่ถ่ายรูปเล่นเฉย
อ๋อ อันนี้นะครับ บัตรหนึ่งนะครับ จะได้สามรอบนะครับ
พอเราสองบัตรก็หกรอบไง
ใช่ไหมพี่ อ๋อ สองบัตรก็หกรอบ
ก็เอาไปเทียบกัน เอาบัตรให้เขา
น้องปุ้น
ทดสอบก่อนนะครับ
<laughs>
อ๋อ
นี่ สายจวด สายจวด
ชวดไปแล้ว
สายจวดเปลี่ยนแนววันนี้
ครับ พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังแม่นะ
เอาเลย เฮ้ย แรงแรงแรงบ๊ายบาย เออ ไป เดี๋ยวขึ้น ไปแล้ว เอส อาร์ นี่นะครับ แม่น้อง เอส อาร์ ขับให้นั่งนะครับวันนี้ นี่เลย เขาจะ บัตรหนึ่งนะครับ จะได้ สามรอบนะครับ ก็คือรอบเนี่ย รอบคาเฟ่เครื่องบินเนี่ยนะครับ สามรอบ ก็คือขับ ถ่ายรูปเล่นนะครับ นี่ นั่งได้สามคนนะครับ คันหนึ่งพ่อแม่ลูกพอดีเลย ดูวิวด้านบน เขาก็ยังต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับ ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าก็เข้าชมได้แล้วครับ เสียดาย เอส อาร์ ยังอายุไม่ถึงก็เลยขับเองไม่ได้ ไม่งั้นก็คนละคันเลย
แล้วเขาเขาจะบอกว่า ถ้ามีอาการบาดบาดเจ็บหนักอะ
ใช่
ต้นให้เอาหนูนะ
ยาดาบอกเสียดายเลย อายุยังไม่ถึงเขาไม่ให้ขับเอง นี่ดูพี่หนุ่มด้านหลังนะครับ นี่มารอบที่สองแล้ว
ประตูเครื่องบินมันบ่ได้
ฮะ
ประตูเครื่องบินบ่ได้ขึ้นทาง มันขึ้นทางซ้าย มันขึ้นทางไหน
โอ้โห โคตรเท่เลยครับ
เฮ้ยข้างหลังคือยางอ่อนอ่ะ
<laughs>
เอามีทะเบียนด้วยอ่ะ
ข้างหลังก็มี
ห้ามเด็กขับขี่อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ของพี่แนน เก้ารอพอรอทอพอแปดศูนย์
กรุงเทพมหานคร
โอ้น้ำดีดน้ำดีด
กรุงเทพมหานค
อู้ เสื้อเปียก
รเหรอ ครบแล้วบ่เนี่ย
นี่เลย
ครบแล้วบ่เนี่ย
รอบรอบที่อะไรเนี่ย
รอบที่สอง
แมนดิ
ไอ้หนุ่มครบแล้วบ่
เอา
คะ
เอาห้อสองบาทแม่นบ่
บอแล้ว เดี๋ยวเราลงมาจะไปอีก
บ่
ลงมาก็ขี่อีก
โอเค สามรอบแรกจบไปแล้ว
เขาอนุญาตให้ถ่ายได้ไหม น้องปุ้นปิดจังใดล่ะเขาปิดเป็นอย่างไอ้หนุ่ม
ทวิตทั้งใต้
อันเอสอาร์ปิดไปเพื่อนแน่นานนะทำไป พันผู
ห้องปิดแล้วบ่
ปิดแล้ว
ครับ
ปุ่นเอสอาร์ไปปิดคนเลย
อันนี้ดูห้องพักครับ
มาไปถ่ายกันแล้วมะ
ห้องพักสวยมาก
มาถ่ายให้
<laughs>
โอ้มีแต่ตากล้องเนี่ย
ห้องพักสวยมากเลย
ตรงนี้มีสระว่ายน้ำ อ๋อ
ไปดิ
สองวัน
ไปกินน้ำไปหิวน้ำไป
เดี๋ยวเราลง ลงมา ไม่ได้นะ เออเดี๋ยวให้มันซื้อลงมาอันนี้ค่ะ
ไปเฮ็ดแบบอ้อมไปให้มา
เอาว่าเราใส่กระเป๋าเงินตัวไว้ลงมาจาก
ก่อน
เอาเหลืออีกบัตรหนึ่งปะ
เออเดี๋ยวลงมาจะมาขี่ดู
นี่นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งบัตรนะครับ บัตรขับรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้หิวน้ำแล้ว เราจะขึ้นไป ข้างบนนะครับ
เอาไหมได้
เอาเลย ขอบคุณด้วย ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับเร็ว
<laughs> ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บอกว่า เขาไม่ขี่นะครับ เขาเลยให้น้อง เอส อาร์ มาหนึ่งบัตรนะ
ผู้ใหญ่ใจดีเมื่อกี้ให้บัตรขี่รถฟรีรอบนึง
<laughs>
น้องปุณไปแล้วเหรอ
ปุ้นไม่เสร็จแล้ว
ไปแล้วสวดนวดไปแล้ว
<laughs>
บักฮานี่
เอาถอด ทำไมหนูถอดเกือบ
นี่นะครับ โอ้โห ถึงทางเข้าแล้ว